คืนนี้อาตมาลุกไป ในระยะ สิบสองนาฬิกานี่แหละ ออกไปมี นักปฏิบัติเดินจงกรมอยู่นี่ ญาติโยมเสียสละมาจริงๆตั้งใจจริงๆเราจะนอนใจ ให้ญาติโยมได้รับ มีคุณค่ามากที่สุดคืออะไรคือชีวิต รู้จักชีวิตตัวเอง ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ชีวิตเนี่ย มีเงินจากหมื่นล้านเนี่ย มาซื้อแล้วก็ไม่ยอมขาย ต้องสอนให้ข้าเจ้ารู้เรื่องชีวิตจริงๆหากมีพระธรรมวินัยอยู่ท่านว่าอย่างนั้นมีผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยอยู่นั้นมรรคผลนิพพานก็จะไม่ว่างจากโลกนี้ท่านสอนอย่างนั้น และหากว่าฆราวาสญาติโยมและภิกษุอยู่โดยชอบแล้วพระอรหันต์ก็จะไม่ว่างจากโลกนี้เนี่ย เราต้องเร่งความเพียรเข้าไป ให้มันเห็นให้มันรู้ให้มันเข้าใจเรียกว่าญาณวิปัสสนาเกิดขึ้นเพราะสัญญามันจำได้พลิกมือขึ้นมันรู้เนี่ยสัญญาตัวนี้รู้เมื่อสัญญาเข้าไปเห็นวัตถุของสัญญามันรู้จึงว่ามันไม่หลงไม่ลืมเหมือนกับเนื้อเราเนี่ยมีทาถูกเรา แต่แผลมันดีแล้วแต่มันยังเป็นแผลอยู่เหมือนเดิมอันนี้แสดงว่ามันไม่หลงมันไม่ลืม เป็นวันพฤหัสที่หนึ่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเป็นปีใหม่แล้ว ปีเก่าคือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด ที่เราเปิดอบรมเป็นปีเก่า เริ่มจัดตัวกันเข้ามาวันที่สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ดเราก็ต้องพยายามดัดแปลงแก้ไขอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรคือเป็นปีเก่า วันนี้เป็นปีใหม่ได้รูปได้รอยเป็นอันดีอันงามฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยพอที่จะเดินกันได้เรียกว่าปีใหม่ ปีที่แล้วนี่มีความสับสนวุ่นวายมืดมัว ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วันนี้เป็นวันปีใหม่ เราต้องสะล้างความมืดมัว คือความเศร้าหมองความวุ่นวาย ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าหมดไป ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบปีนี้มีแต่ความ สะอาดสว่างสงบ เราจะพบเอากับคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเรายังมีความสงสัย ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร ที่ตรงไหน ที่ว่าทำเราใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนคนอื่น นั้นไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยไม่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติตามท่านว่าอย่างนั้น แต่เราไม่รู้เพราะสัญญาเรายังไม่ปรากฏ หรือสัญญาเรายังไม่มีว่าอย่างนั้นมีแต่สัญญาเพียงความจำเราจึงไม่รู้ คำว่าวิปัสสนาเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากให้ลงมือทำท่านว่าอย่างนั้น การพูดร้อยคำ พันคำหมื่นคำแสนคำสู้ความรู้สึกตัวครั้งเดียวไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้น คนมีปัญญาฟังแล้วเข้าใจทันทีอันนี้เป็นการพูดให้ฟัง แต่ไม่ได้เอาผิดเอาถูกใคร เราได้พูดไว้ตอนเช้าเนี่ยคนที่ไม่สลาดไปค้าด้วยกัน เดินออกจากบ้านไปไปเห็นเขาทำสวนปอก็ไปซื้อเอาปอ ซื้อเอาปอไปคนที่สลาดก็ซื้อเอาไปเหมือนกันแต่ซื้อน้อยเขาไม่ซื้อมาก บัดนี้เดินไปบ้านหน้าเห็นดอกฝ้ายบ้านหลวงพ่อดอกฝ้ายดอกฝ้ายที่มาทำเป็นผ้าเนี่ยซื้อเอาฝ้ายซื้อให้มันมาก คนที่ไม่สลาดต้องเป็นอย่างนั้นคนที่สลาดก็ซื้อเอานิดเดียวพอไปรู้จักวิธีของฝ้ายเดินไปบัดเนี่ย ไปเห็นคนทำพอเราเห็นฝ้ายเป็นเส้นออกมา บัดนี้คนที่ซื้อปลอคนที่สลาดนั่นน่ะ ซื้อฝ้ายดอกไปเนี่ยเอาจำเป็นต้องขาย เมียกูอยู่ทางบ้านเมื่อกูซื้อฝ้ายดอกไปก็จะมาทำฝ้ายเส้นนี้เส้นเดียวกันขายทิ้งเลย แล้วบางคนที่ยังไม่สลาดก็อ้าวซื้อเพิ่มเข้ามาแถมปอก็ไม่ขายฝ้ายดอกก็ไม่ขายซื้อฝ้ายเส้น ไปเนี่ยเป็นอย่างนั้นบัดนี้เดินไปบ้านหน้าต่อไปเห็นเส้นไหมมันสวยมันงามบัดนี้เอ๊ะ ฝ้ายอย่างมาทอขายเส้นฝ้ายออกไปคนที่สลาดแต่ เอาซื้อไหมบัดนี้ คนที่ไม่สลาดก็จำเป็นไหมก็ซื้อฝ้ายก็ซื้อปอก็ซื้อหาบหนักไปแล้วบัดนี้เนี่ยคนหาบหนักท่านว่าอย่ามีอุปทานท่านว่าอย่างนั้น เดินไปบ้านหน้าเขาขายทองคำ จำเป็นต้องขายเส้นไหมออกไปคนที่มีปัญญาซื้อเอาทองคำคนนั้นก็ซื้อทองคำคือซื้อได้น้อยไปแล้วบัดนี้ก็ซื้อมากไม่ได้เนี่ยเงินก็หมดเนี่ยเพราะไม่ขายของเก่าออกไปอ่ะเมื่อเดินไปอีกแล้วบ้านหน้าเห็นเขาขายเพชรพลอยเนี่ยเพชรพลอยราคามันดีกว่าทองคำคนที่สลาดก็ขายทองคำออกไปซื้อเอาเพชรเอาพลอย ซื้อเอาราคาดีๆคนนั้นก็ซื้อไม่ได้แล้วบัดนี้หมดกำลังแล้วเอาของมาใส่ไม่ได้มันหนักแล้วเงินก็หมดบัดนี้ พอดีซื้อเพชรพลอยแล้วก็กลับบ้านเลยบัดนี้กลับบ้านแล้ว เอาสมมุติเอานะเดี๋ยวเมียที่อยู่บ้านก็เลยเห็นพ่อเสี่ยวเรียกเออพ่อเสี่ยวบ้านหลวงพ่อเรียกเออพ่อเสี่ยวเป็นเพื่อนกันเมื่อพ่อเสี่ยวก็จะได้ของหาบมาเต็มบ้าเต็มแหงเจ้าอย่างบ่ได้มีอย่างมาผู้ว่าผู้เมียว่าให้ผู้คนสลาดบ่เอามีอย่างไปเลยเพชรน้อยๆห่อไป บัดนี้กับผู้ผู้ที่บ่สลาดก็จะห้าปอเด้ห้าป้านเด้ห้าไฟเส้นห้าไฟดอกมันเต็มแหงกับบักเก่งแล้วเนี่ยหาบหนักไปไปปงปุ๊หน้าบ้านเลย ได้สองสามวันมาแล้วก็ชวนกันไปขายของบัดนี้เอาของไปขายบัดนี้เอาไปขายป้านปอฝ้ายแล้วขายราคามันถูกที่บัดนี้มันไม่ได้กำไร แล้วนี่คนที่เอาเพชรไปขายขายมันได้เงินมากมันนี่ พอดีขายเพชรขายพลอยมาแล้วก็ ซื้อเครื่อง แต่งเนื้อแต่งตัวมาให้ลูกให้เมียบ้างซื้อข้าวหนมมาให้ลูกให้เมียกินบ้างคนนั้นเงินน้อยบัดนี้จะซื้อเครื่องแต่งตัวก็ไม่ได้ เพราะเงินมันน้อยแล้วเด้บัดนี้ จะซื้อเพชรซื้อพลอยมาแต่งตัวให้ลูกให้เมียก็ไม่ได้จะซื้อข้าวหนมมาให้ลูกให้เมียกินก็ไม่พอ อันนี้ก็แสดงว่าคนยังไม่สลาดพอ พอดีซื้อของมาก็แต่งตัวเลย เมียคนที่ขายเพชรขายพลอยเนี่ยเพราะได้เครื่องประดับมาให้เมียลงบ้านไปเลยออกไปให้คนเห็นเลย คนที่นั่นก็เลยพูดเลยคนที่ไม่ไม่มีเงินซื้อโอ้ยพอเสี่ยวไปขายของมาก็ยังได้ ซื้อเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวมาให้ลูกให้เมียซื้อข้าวต้มข้าวนมมาให้กินเจ้าเนี่ยทำไมไม่ฮักลูกฮักเมียเนี่ยเป็นอย่างนั้น อันนี้แสดงว่าคนที่ยังไม่ชี้จุดลงไปก็แสดงว่าญาติโยมมาปฏิบัติเนี่ยยังไม่รักพอ ยังไปเอาความเสียเวลามาให้มันเสียยังไม่รัก ลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องที่เข้ามามอบหัวเข้ายางมอบหางเข้าลกว่าสันบ้านหลวงพ่อคันทาวาญาญาติโยมมาเสียสละทั้งสี่เขาจะมอบหัวเข้ายางมอบหางเข้าลกให้บอกให้สอนเอาว่าเราต้องมีความสามารถสอนจริงๆเพราะว่าญาติโยมเสียสละเวลามาแล้วมอบตัวให้เราสอนเราต้องสอน ให้มันรัดกุมเข้ามาอย่าให้มันเป็นการยืดเยื้อ ทางไหนมันจะลัดสั้นเข้ามาต้องทำ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นวันนี้จึงว่า มาแสดงความจริงใจว่าคนสลาดกับคนไม่สลาดไปด้วยกันนั้นก็ไปกันได้แต่ว่า มันไม่เหมาะสมอย่างที่คนน่ะไม่เคยซื้อเครื่องแต่งตัวมาให้ลูกให้เมียเพราะมันเงินน้อย ขายป้านขายปอห้ามาเต็มแหงหนักเหนื่อย คนที่ซื้อเอาเพชรเม็ดเดียวเนี่ยเดินไปไม่หนักเลย แต่ภรรยาเขาเรียกว่าผู้เมียเนี่ยบ้านหลวงพ่อเรียกว่าผัวเมียกันเมียมาเห็นไม่เห็นซื้ออะไรมาเนี่ยแต่ยิ้มอยู่ในใจ เพราะเขามีของดีอยู่ในใจเขายิ้มอยู่ในใจเอาไปขายแข่งกันละ เอาไปไปขายแข่งกันคนหาบของมาหนักๆมันไปขายเลยเงินได้น้อยจึงซื้อของมาให้ลูกให้เมียไม่ได้ซื้อข้าวต้มข้าวหนมมาให้ลูกให้เมียกินก็ไม่ได้เราก็เช่นเดียวกัน ที่เราจะสอนญาติโยมมาให้สอนเนี่ยความรู้ไม่พอ ต้องฝึกต้องฝึก สอนให้เขารู้จริงๆให้เขาได้ประโยชน์คุ้มค่าที่ญาติโยมมาจริงๆ ถ้าหากเรามีความรู้จริงนะถ้าไม่มีความรู้จริงแล้วก็เหมือนกับหาปอไปขายนั่นแหละคนที่มาอบรมกับเราจะไม่ได้ความรู้อะไรติดตัวไปเลย ญาติโยมก็จะพูดจริงๆว่าไปอบรมวิปัสสนากรรมฐานวัดสนามในแม่แปลกจริงๆ พระเณรมีความรู้มีความสามารถจริงๆเขาได้ความรู้ติดตัวไปจะความจริงมียังไงต้องพูดอย่างนั้น บัดนี้คันทำมาแล้วมาเลยโอ้ยไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเหมือนเดิมเนี่ยจึงว่าอย่าทำอย่างรูปอย่างเดิมต้องแก้ไขอะไรบกพร่องต้องแก้ไข เนี่ยอาตมาเข้าใจว่าวัดสนามไหนเปิดอบรมครั้งนี้ญาติโยมไม่มากก็ตามพระสงฆ์ไม่มากก็ตามรู้สึกว่าพระพี่เลี้ยงเอาใจใส่จริงๆและญาติโยมผู้มาปฏิบัติก็เอาใจใส่รักหน้าที่การงานเราจริงๆ
เรียกว่าสัญญาอันนี้ไม่ใช่สัญญาว่า เอาของไปวางไว้ที่นั้นมีเงินร้อยบาทเอาวางไว้ที่นี้เสื้อสีนั้นสีนี้อันนั้นมันเป็นสัญญาคำพูดอันสัญญาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนสัญญาคือสัมผัส ในตัวปรมัตถ์นั่นเองท่านว่าอย่างนั้น เราไม่ค่อยรู้ว่าสัญญาสัญญามันเป็นคำเดียว คำว่าวิปัสสนาวิปัสสนามันก็เป็นคำเดียว แต่ว่าคำพูดนั่นน่ะมันลึกลับจึงว่าเหมือนกับที่ว่า คนทุกคนเนี่ย มันมีเม็ดพืชชนิดหนึ่งหรือเม็ดพืชที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยมันเท่ากับเม็ดงานี่เอง มันไม่มากบัดนี้เราพยายามเอาน้ำให้ เอาปุ๋ยให้ ต้นไม้ก็โตขึ้นเร็วบัดนี้เรามาทำอย่างเนี้ยมันก็โตขึ้นเร็วเหมือนกับปุ๋ยหรือเหมือนกับ น้ำ แต่เราบอกให้ทำเนี่ยไม่อยากทำเนี่ยอยากนั่งนิ่งๆมันสวยอันนั้นแสดงว่ากรรมฐานกับวิปัสสนาจึงไปนำกันไม่ได้แต่เป็นเพื่อนกันก็จริง เหมือนกับคนลิ้นเบี้ยลิ้นไพ่นี่เนี่ยเอาพูดให้ฟังอย่างนี้หลวงพ่อไม่รู้คนลิ้นเบี้ยลิ้นไพ่เนี่ยเอาสมมติผัวเมียก็ตามลูกก็ตามเข้าในวงลิ้นไพ่กันแล้วผัวก็จะเอาของเมียเมียก็จะเอาของผัวลูกก็จะเอาของพ่อของแม่พ่อแม่ก็จะเอาของลูกไว้ใจกันไม่ได้จึงว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยไว้ใจไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้ กรรมฐานมันต้องนั่งหลับตาอย่างนี้มันงามมันสวยคนต้องชอบอย่างนั้นบอกว่าอย่าทำอย่างนั้น ไม่พอใจเลยแสดงว่าน้ำท่วมหัวมันน้ำท่วมศีรษะมันบอกให้มันยันแรงๆมันก็ไม่อยากยันคนไปติดอารมณ์อยากฟังเทศฟังธรรมก็เช่นเดียวกันไปฟังทำไม พูดกันอย่างนี้นะฟังทำไมทำความรู้สึกตัวนั่นน่ะมันจะรู้มากขึ้นมากขึ้นเอาไม่ได้ คันบอกว่าธรรมะทำไมจึงเอาไม่ได้มันของสบายยากเกินไป